ไอ้หูเกิดอะไรขึ้น ไม่มั้งเจ้านาย นี่เจ้านายจะแกล้งออฟไลน์จริงแล้วเนี่ย ขออภัยนายหญิงเมื่อครู่มีสัญญาณรบกวนรุนแรงมากนะ สายก็เลยตัดไปนะ รอเจ้านายประชุมเสร็จค่อยเขาโทรมาอีกทีดีไหม ก็ได้ นายหญิงถึงร้านตระกูลซูแล้ว จะให้ฉันมารับนายหญิงเมื่อไหร่ดี รอท่านผู้บัญชาการติดต่อมาค่อยว่ากันนะ ห้องรับรองในร้าน ผมว่าเสี่ยวม่านเป็นเด็กดีทั้งฉลาดและขยันด้วยนะ ลุงของสุวานสู้เถอะ ถ้าได้เธอมาเป็นลูกศิษย์ผมนะ ก็คงจะถ่ายทอดสูตรอาหารที่ค้นมาตลอดหลายปีให้เธอเลยนะ คุณลุงชมกันเกินไปแล้วล่ะค่ะ คุณลุงเป็นเชฟใหญ่ของร้านตระกูลซู หนูก็ยังต้องให้คุณลุงชี้แนะอีกเยอะนะคะ คุณโปคุณพ่อคุณลุง จากสีหน้าของพ่อแล้ว สุม่านคงไปฟ้องอีกละสิ ลูกสาวบุญธรรมที่กระตือรือร้นขนาดนี้ มีแต่พ่อเท่านั้นที่โง่ มองไม่เห็นความทะเยอทะยานของสุม่านเลยสักนิด เสี่ยววาน พ่อบอกให้พวกลูกๆมาที่ร้านหลังเลิกเรียนไม่ใช่แล้วแล้วทำไมมาช้าแบบนี้ล่ะ พ่อได้ยินว่าแกหายไปทั้งคืนแล้วออกไปเที่ยวเล่นที่ไหน บอกมาสิ อยากดูแลจัดการร้านทะเลถลายแบบนี้จะจัดการอะไรได้ ฮะ เสี่ยวม่านที่เธอเลิกเรียนแล้วออกมาก่อนไม่รอพี่ แล้วมาฟ้องเร็วแบบนี้นะ แน่ใจวะ อยากรู้เมื่อคืนฉันไปที่ไหนมา อ้าวเสี่ยววานมีอะไรก็พูดมาเลยนะ มีเรื่องอะไรที่ผู้ใหญ่อย่างพวกเราไม่ควรรู้ เมื่อวานตอนเย็นหนูไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทและองค์ราชินีกับผู้บัญชาการมาค่ะ เป็นไปได้ไง การแต่งงานของสุวานกับผอบอกูต้องมีลับลมคมในแน่ ทำไมถึงได้พายายนี้ไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทด้วย คุณโปฝ่าบาทกับองค์ราชินีต่างเข้ากับคนง่ายทั้งสองพระองค์นะคะ พวกเขาบอกกับหลานว่าอยากมาชิมอาหารฝีมือคุณปู่อีก อ้อจริงเลย ไม่นึกเลยว่าฝ่าบาทยังจำปู่ได้จะว่าไปแล้วนะ สาขาของเราก็ใกล้จะเปิดแล้ว หากฝ่าบาทสนพระทัยนะ เราไอ้เสี่ยววานรับผิดชอบเปิดตัวร้านไปเลยนะ พี่คะ ถ้าจัดการเปิดร้านเองงั้นวันนั้น สามีของพี่ต้องมาด้วยใช่ไหมคะ เสี่ยวมาเนยพี่ว่านะ เธอจะมาสนอกสนใจกับพี่เขยของพี่สาวตัวเองขนาดนั้นทำไม ขอบคุณที่ทำงานอย่างหนักนะเจ้านาย การประชุมวันนี้เสร็จหมดแล้วนะ จะกลับบ้านเลยไหม ภรรยาฉันจะกลับบ้านไหม เอาไม่นะ นายหญิงบอกว่าถ้าเจ้านายไม่ติดต่อก็ห้ามไปรับเธอ ตอนนี้นายหญิงน่าจะอยู่ร้านตระกูลซูแล้วก็ไม่ก็กลับไปโรงเรียนแล้วแหละ เธอไม่ยอมย้ายมางั้นเหรอ ทำไมกัน นายหญิงก็คิดว่าเจ้านายไม่ยอมหย่าก็เพราะว่า นายหญิงทำยาระงับให้เจ้านายได้ ถ้าไม่อธิบายให้ชัดเจน นายหญิงจะเข้าใจผิดตลอดนะ นายต้องหัดเอาใจภรรยาบ้างนะ งั้นเอาแบบนี้ฝ่าบาททรงอภิเษกมาหลายปีแล้ว เขามีประสบการณ์โชกโชน เจ้านายไม่ถามเขาล่ะ เจ้านายไม่ต้องบอกว่าตัวเป็นตัวเองตรงๆก็ได้นะ บอกเจ้านายมีเพื่อนทะเลาะกับภรรยาแล้วก็ภรรยาไม่กลับบ้านเนี่ยจะต้องทำไง